สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะครับ เอ้า จังไดล่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ชึบอ่ะเอาจังซี่แล้วเนาะ เออมาวันนี้ได้ได้หมวกมาใหม่พี่น้อง อืมใส่ได้ไหมล่ะ ฮึบฮึบฮึบเห็นได้ไรล่ะพี่น้องฮึบอืมเอาขั้นแรกครับ เตรียมเห็นยังเรามื้อนี้ เห็นยังหืมเห็นยังชึบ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 อืมเอา ชึบเอา เห็นยังเรามื้อนี้เห็นยังกินพี่น้องเอาฮึบเอา อึบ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 อืมอึบเอา เอา อึบเอาอึบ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 อืมเอาพี่น้องเอา เอาเอา เห็นได้ไหนล่ะอึบเอาโอ้เอาดังสนั่นหวั่นไหว <laughs> เออเอาพี่น้องเอาหมวกก็ได้ โอ้ยหมวกใหม่มันยังบ่ลึงบันไดพี่น้องอึบอึบเอาอึบ อ่าหมวกใหม่ยังบ่ลึงเอาเอามา แต่ละเห็นได้ไหนต่ออึบ เอาลงเลย เฮ้ยชึบเอาพูดละพี่น้อง อ่าฮะ ชึบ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 อืม เห็นยังกินหรอพี่น้อง อ้าวหมวกไม้ยังบ่ลึงอยู่ดีพี่น้องเอ้ย เอา ไม่เป็นไรเอาวางไว้ซื่อๆนี่ละ เอาเฮ็ดยังหรอพี่น้อง วันนี้จะผัดผักบุ้งพี่น้องอึ๊บอ้าว ผัดผักบุ้งใส่ยังเนี่ย อันนี้ เอา เอา ผัดผักบุ้งอึ๊บอึ๊บเอา ชึบชึบอ้าวเอา เอามันแห้งใส่น้ำจังหน่อยพี่น้อง
เนื้ออยู่คาข้างใน
เอาเอาเนื้อกับข้าอยู่ข้างในอยู่สัน น้ำน้ำมาทำไมเอาแล้วกันเอาน้ำไปให้ยัง <laughs> เอ้ยผู้ช่วยก็ได้ ไปพี่น้องเอ้ยมีผู้ช่วยดิเอาจะได้ ชึบชึบเอามีดมาไว้ยังมีดบ่ได้ใส่ไปซะก่อน เอา ชึบชึบชึบ อืมเอาพี่น้องเอา ชึบชึบ เอาใส่ยังเดี๋ยวจะนั่นนะ ตัดข้าวนี่แม่น้องพี่น้องชึบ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  เดี๋ยวเขามาปรุงที่หลังพี่น้องเดี๋ยวมาปรุงอีกทีนึง ชึบชึบ วันนี้ผัดผักบุ้งพี่น้อง ผัดผักบุ้งสู่ลูกสู่เต้ากินนะนะสู่เต้า <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย แต่ละมือแต่ละมือแต่ละดีเพิ่นว่าจังซั่นเด้อเพิ่นเพิ่นพาเว้ากันดอก เอา อืมแต่ละกินได้ไดล่ะอืม เอา เอา เอากินได้ไดล่ะบัดนี้พี่น้อง <coughs> เอายังอันนั้นด้วย ที่จะรันนี่สิเอานั่นเท่านั้นทำได้พี่น้อง ใส่ไข่น้ำ ให้มันได้โปรตีนหลายๆทางพี่น้องเอา แต่ละไข่ไข่ไข่ ใครเอา เอามาผู้ช่วย ใครใครเห็นอะไรตอกตอกเห็นไหนมือเดียวได้เพิ่นเพิ่นพาเห็ดนะเห็นเพิ่นพาเห็ดกันจึ๊บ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 เอาจึ๊บเอา อืมมาอืมระวังเด้อมีดเด้อจึ๊บ ฮะมือเดียวคนนะจึ๊บอ้าวที่เจริญก็เฮ็ดเป็นอึ๊บ อืมมีดท่านได้ใส่ออกไปซะก่อน อืมเอา ใส่ไข่น้ำได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นี่เห็นเนาะเอาเห็นอยู่เห็นอยู่ อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเนี่ย เห็นว่าเนี่ยพี่น้องเออเฮ็ด ใส่ เพิ่นว่าขัวไข่ใส่ นี่มันนัวนะพี่น้อง อ่าที่จรัญน่ะมักนัวอยู่ เห็นถ้าสิแห้งเขาก็ใส่น้ำน้องน้ำพี่น้อง อ่าท่านได้ปรุงดอกพี่น้องท่านได้ปรุง ใส่แต่ไอ้ ยังก็ฝาเขียวฝาเขียวไปซะก่อน อืมเอา ใส่ละฝาเขียวก็ได้ อ้าว อ่าโอ้โอ้นี่นี่นี่เอาเนี่ยเอาน้ำมันหอยน้ำเนี่ยจิบจิบจิบเนี่ยโอ้โถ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 โอ้ยใส่หลายนัวหลายพี่น้อง โอ้ยเอาบ่ต้องใส่ดอกฝาแดงฝาหยังก็ได้ น้ำมันหอยใส่นี่ก็โอ้โถ นัวแล้วพี่น้องเอ้ย อ่านัวแล้วแขนอ้อเจาะบัด <laughs> แขนอ้อเจาะ บัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้โอ้ยมามามาบัดนี้ ผักบุ้งผักบุ้งอืมมา แรงเรียบร้อยผักบุ้งเลย มานี่อืม ว่าแต่เอื้อนให้มาโลด <laughs> ฮะเป็นหยังเหลือทั้งหมดเอาอึบเอา ย่อยสลายตามธรรมชาติเด้อพี่น้องเอา เฮ็ดหยังล่ะเอาอึบอึบเอา เฮ็ดอะไรอึบโอ้เหียเด้อพี่น้องอึบเอาอึบเอา <laughs> อึบเอาเอามันสิบ่ทันนะพี่น้องยันใหม่ก่อน อ่าเอามา น้ำลงน้ำนะพี่น้อง โอ้โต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 ปรุงปรุงได้ไหมพี่น้อง ถึงเวลาปรุงโอ้อันไอเนี่ย อ่าอันนี้เอาไปเลยไอ้บ่ต้องใส่เด้ไอ้ มันยังก็น้ำมันหอยพอแล้ว มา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 อันนี้ อันนี้รสดีใส่หลายแซ่บหลาย นัวนัว ใส่แล้วตั้งไว้นี่ก่อนพี่น้อง อย่าลืมบอกเจ้าของด้วยนี่ <laughs> เฮ้ยเกลือไม่ต้อง นี่ยังอีกมา มียังมียังมียัง
น้ำตาล น้ำตาล
ฮะอันนี้มียัง
น้ำตาล
อืมอันนี้ก็น้ำตาล วิธีไรน้ำตาลโอ้โตเอาใส่ไรก็บ่เป็นหยังน้ำตาล กินง่ายฮะอันนี้มันอืมใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ อืมอืมใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส อ่าประมาณนี้แหละ นี่ยังอีกแล้วมันนี่โอ้เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวพี่น้อง นี่ได้ เต้าเจี้ยวอึ๊บเอาวันนี้ของใหม่พี่น้องโอ้ยตึ๊บเอาถอดถอดดามเลยจึ๊บจึ๊บเอาเห็นได้จึ๊บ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  เอามันมีแต่แนวนัวๆเด้อพี่น้องอันนี้ เบิดละผักเขียวก็พอแล้วผักเขียวอีกบ่พอละละนวดละละเอา ไปแล้วเบิดละละ เอาอันนี้ก็เศร้าใส่แล้วเนาะเอาเฮ็ดหยังแล้ววันนี้ ฮึบฮะไปแล้วพี่น้องอึ๊บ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 เฮ็ดล่ะเฮ็ดแนวใดอันนี้เฮ็ดแนวใด ฮึฮึเฮ็ดแนวใด เฮ็ดจังซี่บ่พี่น้องโอ้เอามาน้ำมา แห้งบ่นี่ <coughs> เอา เฮ็ดจังใดล่ะพี่น้องเอาเฮ้ยเฮ็ดจังใดล่ะฮึบชึบชึบชึบฮึวับโอ้ยแน่นอนพี่น้องโอ้เป็นอยู่พี่น้องเป็นอยู่เป็นอยู่เอาฮึบฮึวับแน่พี่น้องโอเคบ่เนี่ยเอออู้บ่ เป็นคือกันเลยพี่น้องเอ้ยเอา เห็นนี่นี่ล่ะพี่น้องฮึบฮึบข้างซ้ายเด้นี่ ข้างซ้ายเบิ่งข้างขวาผมดูพี่น้อง ฮึบฮึบนั่นเป็นคือกันเฮ้ย ก็ยังบ่มั่นใจพี่น้องเอาไหมด่วน ฮึบฮึบนี่เอาไหมฮึบโอ้ยเริ่มชำนาญแล้ว เอาไปมาถนัดทั้งซ้ายทั้งขวาพี่น้องบัดนี้ ใช่ละ ฮึฮึบฮึบโอ้ยข้างซ้ายนี่เฮ็ดเรื่อยมันได้คล่องแล้วพี่น้องอืม ปกติในข้างซ้ายบ่ได้ถนัดเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันมันมันก็ เขาเรียกอะไรเกิดความชำนาญเนาะเบิ่งเอาไปมาข้างขวาบ่ถนัดเอาไหม อึบอึบโอ้ยเป็นคือกันบัดนี้ ปาดโทพี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่บัดนี้พูดน่ะ เออเฮ็ดคือเฮ็ดเล่นเด้เนี่ย แต่ว่ากินอีหลีเด้อพี่น้องปาเป็นแต่แซ่บบ่หั่นพี่น้อง พุ่น โอ้โหพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เนื้อหมูก็ได้โอ้ยบัดนี้เบิ่ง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  ชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ป้า <laughs> ไหนล่ะ <coughs> โอ้ยนัวเต้าเจี้ยวนัว มีแต่แนวแซ่บพี่น้องเอ้ยไปมันครบหมู่มาแล้วนั่นเอามามามา ครบหมู่ครบหมู่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมามา มาจานพุ่นจานลอยมาตั้งกลางกลางอากาศพี่น้อง เอาเด้อไปเด้อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บ ชึบชึบชึบ คัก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 พี่น้องไปใส่อันนี้ไปใส่เอ้าไปไกล ไปแถวนี้แหละโอ้ยดังแห้งแต่น้อง <laughs> ยันดังโอ้ยเอาเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้เด้อกินข้าวนำกัน แม่นี่นี่พี่น้องโอ้ยว่าเลยกันอืมจักหน่อยนะ อืมเรียบ ไปดิพี่น้อง